นะคะมาพี่พรมีตัวช่วยให้คุณไม่อ้วนแล้วเดี๋ยวพี่ชอบพรจะทำอะไรให้คุณดูนะคะ โดนใจมากค่ะนะคะคนอวบระยะสุดท้ายนะ พี่พรจะทำอะไรให้คุณดูนะเป็นการเล่นกลเนาะ เนี่ยอันนี้คือชานะคะคือชาตัวนี้คือชานพเก้านะพี่พรจะเล่นกลให้ดูนะ อย่าเพิ่งออกไปนะอยากให้เห็นดูนะอันนี้มีชาแล้วอันนี้ไม่มีชานะคะอันนี้แก้วเปล่าอันนี้คือน้ำร้อนอันนี้คือน้ำร้อนพี่พรจะเทน้ำร้อนแล้วนะใส่2แก้วเนาะพร้อมกันโอ้ควันขึ้นนะคะ ใส่2แก้วนะคะใส่2แก้วแก้วที่มีชากับแก้วที่ไม่มีชานะคะพี่พรจะเล่นอะไรให้ดูนะคะเล่นอะไรให้ดูเทใส่แล้วนะคะอันนี้คือแก้วที่มีชานี่อันนี้คือมีซองชาแล้วก็ทำให้ชามันออกเนาะดูนะคะให้มันชัดๆนะคะแล้วพี่พรจะบอกคุณว่าคุณจะเห็นอะไรจากการทดลองครั้งนี้นะคะไปเต็มๆเลยจับไปเลยเทใส่ปากเลยนะคะดูนะ1ช้อน น้อยไปนะคะ เพราะวันหนึ่งเรากินทั้งผัดทั้งทอดเนาะเมื่อกี้ผัดผักรวมมิตร อันนี้นะคะอันนี้เป็นไข่เจียวนะคะอันนี้ล่ะอันนี้เป็น กล้วยทอดมันทอดของทอดนะคะหรือไม่ก็เป็นขาหมูนะคะใส่เข้าไปโอเคครบ3ช้อนนะคะ ใส่อีกนะคะใส่ไปเถอะ3-4ช้อนก็ใส่ไป1ใส่ไปนะ2นะคะใส่เข้าไป ของทอดของโอ้ไหลเข้าไป โอ้นะคะเต็มเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเรามาคนอันนี้ก่อนเรามาคนอันนี้ก่อน ดูนะคะ เรามาคนดูนะ น้ำมันจากแก้วนี้ ที่มันจะให้คุณดู เห็นชัดไหมเวลาอ่ะลองไปทำได้ทุกคนเลยนะคะลองไปทำได้ทุกคนเลยถ้าคุณไม่เชื่อนะคะเราทำกันให้เห็นเห็นเลย อันนี้คือ น้ำมันนะคะต่อให้อันนี้เป็นน้ำร้อนนะคะนี่คือน้ำร้อนโดยปกติถ้าเป็นน้ำเย็นมันจะเกาะตัวขึ้นแบบเป็นแผ่นเลยนะคะแต่อันนี้เราทำให้คุณเทียบเดี๋ยวคุณจะบอกอันนั้นน้ำเย็นอันนี้น้ำร้อนทำมันน้ำร้อนเหมือนกัน ต่อให้คุณคนมันแค่ไหนนะคะ คุณดูนะพักไว้แป๊บนึงอย่าไปแตะมันนะ อันนี้เหมือนกันทำเหมือนกันเลยคนนะคะ พี่มันเอาช้อนออกก่อนนะ แยกช้อนคนละข้าง แล้วคุณดูชัดๆเห็นอะไรไหมเห็นไหมให้ดูชัดๆ พี่พรจะบอกคุณว่า สมมุติว่าในร่างกายคุณ ขนาดร่างกายคุณมีธาตุร้อนเยอะนะที่เผาผลาญได้ดี น้ำอันนี้คือธาตุของเราที่มันเผาผลาญได้ดีมากนะคะในร่างกายเราคุณลองนึกดูที่คุณกินเข้าไปอ่ะ คุณคิดว่ามันจะออกได้ยังไงในเมื่อ คุณกินเข้าไปปุ๊บ แป๊บเดียวมันจะแยกจากน้ำทันทีคุณเห็นอะไรไหมคะ น้ำมันกับน้ำมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอมันถูกแยกตัวออกแบบนี้ปุ๊บเวลาคุณฉี่คุณปัสสาวะคุณอุจจาระหรือคุณขับอะไรออกก็แล้วแต่มันพวกนี้มันไม่ได้ออกนะคะมันขึ้นไปลอยเกาะอยู่บนผนังของคุณคือผนังลำไส้ผนังต่างๆในร่างกายของคุณไม่ว่าจะแขนขาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ในร่างกายของคุณที่มันไปเกาะได้มันเกาะหมดเลยคุณเห็นอะไรไหมมันขึ้นมาเป็นชั้นเร็วมากต่อให้คุณทำยังไงก็ช่างต่อให้คุณไปกิน ตัวขับถ่ายมันก็ขับน้ำของคุณออก เพราะมันไม่สามารถขับน้ำมันได้ เพราะน้ำมันมันจะหลีกหนี เวลาขับมันจะขับทางนี้นะคะ เพราะทางนี้ มันจะถูกลอยขึ้นไปเพื่อ ให้อยู่บนผนังหรือเซลลูไลท์ใช่แล้ว แล้วเรามาดูเห็นไหมแล้วมันก็จะอยู่เนี่ยดูข้างใน แล้วมันจะเป็นเม็ดไขมันให้คุณเห็นว่ามันเป็นแผ่นเลยนะคะ แล้วคุณลองไปทำดู ถ้าคุณไม่เชื่อนะคะ แล้วคุณลองตักดูนะคะ พวกนี้ย่อยสลายไม่ได้ ย่อยสลายไม่ได้ แล้วคุณมาดูกันชัดๆ ไม่มีแผ่นเกาะ แล้วที่สำคัญนะคะ สมมุติคุณกินเข้าไปคุณทนเนาะ คุณกินเข้าไปนะคะ คุณกินเข้าไป กินไขมันเข้าไป มันสามารถนะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คุณเห็นไหมมันจะไม่ก่อตัวขึ้นมาเป็น มันจะไม่ก่อตัวขึ้นมาเป็นน้ำมันเด็ดขาด เพราะมันพร้อมที่จะไหลออกไปด้วยกัน เห็นอะไรไหมคะ เห็นข้อต่างไหมคะ ตัวเนี้ยมันสามารถจับไขมันออกไปพร้อมกัน มันจะไม่ทำให้ไขมันเกาะเป็นก้อน ให้คุณทดสอบเอง คุณจะคนมันแค่ไหนแล้วคุณก็พักมันทิ้งไว้ มันพร้อมจะถ่ายออกเลย มันพร้อมจะออกตอนคุณเข้าห้องน้ำมันพร้อมจะออกขณะที่คุณปัสสาวะอุจจาระออกไปพร้อมกันไหลออกไปหมดเลย เพราะคุณสมบัติของสมุนไพรมันจะช่วยไปจับตัวไหนที่เป็นไขมัน ตัวไหนที่เป็นส่วนเกินทำไมพี่พรบอกว่าคนกินคาเฟอีนอย่างเช่น กินกาแฟ กินชาที่มีคาเฟอีนที่เป็นชาดำชาอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกังวล เพราะมันไม่ใช่แค่ เห็นไหมคะ มันไม่จับกันเป็นก้อนอีกเลย คือมันจะไม่จับกันเป็นแผ่นเป็นก้อนอ่ะดู อันนี้เป็นก้อนชัด อันนี้เป็นก้อนเลยนะคะ คุณลองไปดูนะ อันนี้จะไม่เห็นรอยก้อน จะไม่เห็นรอยสักเม็ดเดียวก็ไม่เห็นนะคะ อันนี้เม็ดเดียวก็ไม่เห็นนะ ถึงมันจะเป็นชั้นแต่มันไหลออกได้นะคะ เพราะมันไม่เป็นก้อนไขมัน มันคือก้อนน้ำมันคือมันรวมกันได้ มันผสมกันได้ มันถูกจับเอาไว้แล้วจะเอาออก แต่ตัวนี้มันแยกกันชัดเจน มันไม่มีทางให้ออกได้เพราะมันเป็นก้อน